ขอเชิญพบกับ kaedude NOOB Gamer สวัสดีครับ วันนี้เคจะพามาพบ Desperados ภาคสามเป็นเกมคล้ายๆแนวเกม Commandos หรือไอเกม Shadow Tactics อะถ้าใครเคยเล่น แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นธีม cowboys ตะวันตก เราก็จะต้องไปทำภารกิจต่างๆ ได้วางแผนสร้างแท็กติกเองว่าเราจะเก็บศัตรูทีละตัวยังไง มาครับมาเริ่มตั้งแต่แรกเลย นี่น่าจะยังไม่ใช่แบบ mission หลัก น่าจะเป็นแบบบทนำที่สอนให้เราเล่นก่อน จอห์นนี่ แกมันช้านะ รีบมาเร็วเข้า กำลังตามไปนะพ่อ ผมจะไปข้างหน้าต่อ แกเองก็ค่อยๆตามมาแล้วกันล่ะ
Yes, sir.
ครับครับ ที่สังเกตเห็นในตอนเนี้ยเหมือนพ่อจะเป็นคนสั่งทำนู่นทำนี่ ส่วนจอห์นนี่น้อยก็จะเป็นแบบเด็กในโอวาทอะได้แต่คอยรับคำสั่ง อันนี้มันบอกให้คลิกซ้ายแล้วก็เดินไปตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็ให้ใช้เมาส์เลื่อนหน้าจอดู คราวนี้เราไปดูข้างบนกัน นี่มีคนอยู่เป็นศัตรูมันขึ้นสีแดง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไปเก็บคัมภีร์ไอ้นั่นก่อนที่อยู่ตรงรถเกวียน พอมาถึงตรงนี้มันบอกให้เรากด spacebar เพื่อที่จะย่อง เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำอะไรบ้าง มันไปเคาะประตูแป๊บนึง แล้วมันก็กลับไปเฝ้าตรงประตูใหญ่ อ่ะ ไอ้นั่นพ่อเรา อันนี้นะครับเราก็จะกดคลิกขวาที่ศัตรูได้ แล้วก็จะขึ้นเรดาร์ศัตรูมา เวลาเจอเรดาร์ก็พยายามหลบๆไปก่อน อย่างที่สุภาษิตโบราณว่าไว้ รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง
Right.
ตอนนี้เราก็ถึงคัมภีร์โบราณแล้ว เขาเขียนว่าถ้าจะใช้อะไรสักอย่างก็กด control เราลองกด control ที่คัมภีร์ดู เขาบอกว่าถ้าคุณเข้าเขตเรดาร์ของศัตรูเนี่ย มันจะมีแถบสีเหลืองขึ้นมา แล้วถ้าแถบสีเหลืองอันนั้นอะถึงตัวคุณเมื่อไหร่ ศัตรูก็จะเริ่มยิงคุณ แล้วก็ส่งสัญญาณเตือนด้วย นั่นคือการ์ดคนแรก
First guard.
ฉันต้องหลบซ่อนมันไปให้ได้
I need to be sneaky
จอห์นนี่น้อยของเราคิดในใจ เพราะเขาจะไปหาพ่อของเขาที่อยู่ด้านหลังประตู คราวนี้ผมก็ต้องดูว่าจะไปทางไหน ผมเลือกมาทางนี้ก่อนแล้วกัน มาด้าน ล่าง
On my way.
ศัตรูมองประตู เราจะไม่อยู่ในเรดาร์ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปซ่อนในพงหญ้าที่อยู่ใกล้ๆประตู เดี๋ยวพอศัตรูเดินมาก็จะไม่เห็นเราอีก
Now or never thing.
นี่ แล้วศัตรูก็เคาะประตูแล้ว คราวนี้ผมก็จะย่องไปที่ประตูใหญ่เลย ป๊าป๊าผมมาแวว สมกับที่เป็นลูกป๋า คราวนี้ก็ตามตูดป๋ามาอย่าห่างล่ะ ข้างหน้ายังเหลือพวกมันคนอื่นๆอีก
Leave it to me.
เกมก็จะสอนวิธีการเบนความสนใจด้วยการโยนเหรียญ โดยกดปุ่ม D แล้วมันก็จะมีวงสีฟ้าขึ้น แล้วเราก็โยนไปในทิศทางที่เราต้องการให้ศัตรูหันไป เราต้องดึงความ
We need to get his attention elsewhere.
สนใจของมันไปที่อื่น
Sure.
ได้กับป้อ เดี๋ยวผมโยนเหรียญล่อมันไป
I'll throw one of my coins.
Good idea.
เอง
Get him to turn his head.
เออ ความคิดดีนี่
I'll do the rest.
พอมันหันไปเดี๋ยวป๋าจัดการที่เหลือเอง ผมก็จะโยนเหรียญแล้วให้มันหันหลังไปอีกด้านหนึ่ง
Coin coming up. Need some change?
มันหันแล้ว เฮ้ย พ่อเราวิ่งแล้ว มาเบียดเราด้วย ปามีดอย่างแม่น โอ้โห พ่อสุดหล่อเลย รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไว้เล่า
Remember,
จำเอาไว้นะ คิดช้าแต่ทำเร็ว
think slow, act fast.
We always hide the body.
เรา ซ่อนศพเสมอ
You've been paying attention.
อืมเรียนรู้ได้เร็วดีนี่
Follow me.
ตามมา แล้วก็ก้มต่ำไว้ด้วย
Keep your head down.
ตอนนี้นะครับ เกมก็จะสอนเราว่า พอเรากด shift จะเข้า Showdown Mode คือ pause เกมไว้ แล้วเราก็จะเลือกให้ตัวละครของเราเนี่ย take action ได้ จะทำในทันทีเลยก็ได้ หรือว่าจะ save ไว้ใช้ในทีหลังก็ได้ quest เขาบอกว่าให้ใช้เหรียญเนี่ยทำให้ม้าโกรธตอนที่การ์ดเดินผ่าน
I'll get it done.
แล้วเราจะทำให้ม้าโกรธได้ไงอ่ะ เอาเหรียญปาหัวมันเหรอ นี่คือ
Glad I picked up these.
โยนลงตัวเหรอ อย่าบอกนะว่าเหรียญปาตูด แต่เขาบอกรอการ์ดเดินผ่าน อ่ะ ล็อกไว้ก่อน แล้วก็กด continue
Chelgid machiping, jasat nang o.
ไอ้ผู้หญิงมันบ่นกับตัวเอง ตอนนี้ก็รอการ์ดมา การ์ดมาแล้ว เฮ้ย นี่ไงยืนอยู่หลังม้า โยน
On.
เฮีย เฮ้ย การ์ดอีกคนเห็นว่ะ ทำไงดีเนี่ย โอ้ พ่อเราจัดการเรียบ ปามีด ดอกเดียวดับ นี่พ่อแฟรงค์มันมีลูกน้องกี่คนอ่ะ
Yeah.
มันไม่สำคัญหรอกไอ้ลูกชาย
Doesn't matter, boy. One on one, you always got a chance.
เมื่อ เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแกก็จะมีโอกาส แกก็แค่
You just gotta thin out the pack.
ค่อยๆจัดการไปทีละนิด แล้วพ่อเราก็เดินไปที่ประตูใหญ่ มาล็อกอยู่ก็ควร
Locked. No surprise there.
จะเป็นเช่นนั้นแหละนะ
All right, son.
เอาไรหนู ได้ เวลาทำอะไรที่ยากขึ้นหน่อยละ
Time for a challenge. See that ladder up there?
เห็นบันไดบนนั้นป่ะ
I need you to throw it down for me.
โยนลงมาให้ป๋าหน่อยดิ คราวนี้เราก็ต้องไปเอาบันไดที่ป๋าชี้ให้ดูข้างบนน่ะ โยนลงมาให้ป๋า แล้วมันขึ้นทางไหน ผมเลือกที่จะเดินมาทางซ้าย
Sure thing.
เห็นเถาวัลย์อยู่ เดี๋ยวผมจะปีนไป อ่ะ คราวนี้ก็สามารถไปเอาบันไดลงมาให้พ่อได้ ละ
Leave it to me. Sure.
กดใช้ เอาไปเลยขึ้นมา
Good job.
ต้องอย่างนั้นสิลูก ป๋า
That's my boy.
It was easy.
โคตรจะง่ายอะพ่อ อ้าว แล้วพ่อรีบวิ่งไปไหน เฮ้ย ไม่รอกูหน่อยล่ะ
I got this.
รีบวิ่งตามพ่อไปดีกว่า เดี๋ยวหาย ตรงนี้นะครับ เกมจะสอนว่าเมื่อคุณหมอบเนี่ย คุณจะปลอดภัยในช่องที่มันเป็นสีเขียวเข้มในเรดาร์ของศัตรู และเมื่อคุณหมอบอยู่บนหลังคา คุณก็จะสามารถหลบเรดาร์ของศัตรูที่อยู่ข้างล่างได้ตลอดเวลา ระวังตัวไว้ พวกมันยังเหลืออีกเยอะ แกจะต้องหาทางย่องผ่านพวกมันเข้าไป ใน quest บอกว่าให้ย่องผ่านการ์ดขึ้นไปบนหลังคา
Why the old bastard has it in for
โอ้โห แล้วการ์ดมีสามตัว และแถมแต่ตัวมองกันไปคนละทางอีก ต้องเช็คเรดาร์ก่อนนะเนี่ย ผมจะไปทางซ้าย นี่ดูเรดาร์การ์ดตัวนี้ ผมจะค่อยๆย่องไปหลังไอ้กล่องที่มันเป็นเส้นทึบก่อน แล้วผมก็จะโยนเหรียญไป นี่มันก็จะหัน แล้วผมว่าแอบไปข้างหลัง
Sure.
เอ้ย พวกมันสองคนทะเลาะกันว่ะ แล้วแก๊งสามช่าที่เราแอบหลบมาเมื่อกี้ก็เข้าไปดู
Eyes ahead, kid.
มองไปข้างหน้า การดวลของมันไม่ใช่ธุระอะไรของเรา พอแก๊งสามช่าไม่อยู่ พ่อเราก็เดินไปปีนบันไดโล่งๆเลย แล้วที่ผ่านมาให้กูทำอะไร
See the one in the back
เห็นพวกมันคนหนึ่ง ด้านหลังและอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าผา
near the cliff? Find a way to distract him with your coin.
ไหม ไปล่อพวกมันด้วยเหรียญของแกซะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือป๋าจัดการเอง แล้วไอ้พวกนี้มันจะดวลกันไหมอ่ะ นั่งดูอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ดวลนะมั้ง ไปดีกว่า ตรงนี้นะครับ กระโดดข้ามหลังคามาได้เลย
Sure.
ผมว่าจะโดดลงมาในกอหญ้านี้ก่อน เสียงมันจะดังไหมอ่ะ อ่ะโดดลงมาแล้ว เสียงไม่ดังเฉยเลย แต่ตอนโยนเหรียญเสียงดังนะ แล้วผมก็จะไปแอบตรงกอหญ้าริมหน้าผา เพื่อที่จะโยนเหรียญไปหาไอ้ตัวข้างบน
It's now or never. Still got plenty left. Heads or tails?
โยนแล้ว โอ้ นี่มันนักปามีดในตำนาน วิ่ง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  แล้วก็ฮุกขวา
He's still breathing.
มันยังไม่ตาย
Tie him up and quick before he comes to.
รีบมามัดมัน ไว้ ก่ อนที่มันจะฟื้นขึ้นมา พ่อสั่งให้เราไปมัดไอ้ตัวที่สลบไว้
Don't move, all right?
นี่เนี่ยโดนไปอีกหนึ่งที
Good job.
ทำได้ดี มากแล้วก็เอามันไปแอบในพุ่มไม้ซะ
Now hide him in the bushes.
ตอนนี้นะครับ เกมจะสอนเรื่องการซ่อนศพ เราจะสามารถซ่อนได้ทั้งในพุ่มไม้ บนม้า หรือก็ที่อื่นๆอีกก็ได้ กด control ไว้แล้วกดคลิกซ้ายเพื่อแบกศพขึ้นมา จากนั้นก็เลือกสถานที่แล้วก็กดเหมือนเดิม ถ้าอยากจะทิ้งศพไปตรงไหนก็
Leave it to me.
เดี๋ยวผมจะไปแบกตัวข้างล่างก่อน พ่อปาทิ้งไว้แล้วก็ไม่เก็บ เออ ต้องให้ลูกมาเก็บศพให้ ลากเข้าไป
Spot. It's now or never.
คราวนี้ก็ไปเก็บตัวข้างบนที่ยังไม่ตาย เอ๊ะ มันมีให้โยนลงหน้าผาได้ด้วย แต่ไม่เอา มันยังไม่ตาย เราซ่อนแค่ในพงหญ้าก็พอ อย่างนั้นแหละ ไปกันต่อเถอะ พ่อจะพาไปไหนครับ ตรงนี้มันสูงนะ ผมกลัวความสูงนะพ่อ
Sure.
เราต้องไปกันต่อ เกมบอกเรื่องการปรับมุมกล้องอะให้กด alternate ค้างไว้แล้วก็หมุนแหมแล้วก็เล่นมาแบบไม่ปรับมุมกล้องตั้งนาน
Sure. Let's go.
เดี๋ยวดิใช้โดดตรงนี้จริงดิยังสูงนี่ ถ้าโดดไม่ผ่านนี่ตายเนี่ย
I'll get it done.
เอาไม้ร่วง โดดทีเ พื่อ
On my way.
โดดยังไงให้ไม้ร่วง ไม้มันผุอยู่แล้ว พวกมันมาจากไหนกัน ไม่สำคัญหรอก
Don't matter.
แกเห็นเคนข้างบน
See that crane up there?
นั่นไหม อ่ะฮะ
How about you go over there and make a delivery?
แกขึ้นไป ข้างบนแล้วก็ปล่อยมันลงมาใส่หัวพวกมันซะ
Coming right up, sir.
ได้เลยท่านพ่อ ตอนนี้เรากับพ่อก็วางแผนกันว่าจะไปปล่อยเคนที่อยู่ข้างบนน่ะใส่หัวไอ้สามหน่อข้างล่าง อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูว่าตามแมปเนี่ยมันมีตัวอะไรอยู่บ้าง มีตัวหนึ่งมองหันไปอีกข้างหนึ่ง แล้วเราขึ้นทางไหนได้บ้าง ถ้าเราขึ้นบันไดจะเจอแก๊งสามหน่อขึ้นไม่ได้
I got this.
นี่ผมก็จะเลาะมาตามหน้าผา โยน ก่อนเผื่อขึ้นไปมันจ้าเอ๋
Glad I picked up these. Come on, turn around.
นั่นมันหันไปแล้ว
I got this.
แล้วผมก็เข้าไปซ่อนในพุ่มหญ้า
One for the coin.
โยนอีก
Come on.
แต่ไม่ให้ไอ้สามตัวนั้นเห็น โยนไปทางไหนดี โยนแล้วนะก้อง
Heads or tails? You hear that? On my way.
ไป เดินไปต่อ ไม่วิ่งแล้วกัน โอเค ไม่อยู่ในเรดาร์มัน
Sure.
ปีนขึ้นไปเลยแล้วกัน อันนี้เกมก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องไฮไลท์ เรากดปุ่ม H แล้วมันก็จะมีบอกสีแดงหมายถึงศัตรู สีขาวก็เป็น Object ที่เราสามารถทำนู่นทำนี่กับมันได้ คราวนี้ก็ถึงเวลาทำตามแผนที่ได้วางไว้เมื่อกี้สักที เคนอยู่ตรงนี้ กดปล่อยเคน ปัก
I did it.
พ่อเรานี่มันเท่จริงๆ ปาไกลขนาดนั้นยังดอกเดียวดับอะ
Nice job, son.
ทำได้ดีมาก
Now stay right there.
รออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวป๋า ไปหา
I'll come to you.
แล้วพ่อเราก็ทะลุเข้าตึกปีนบันไดขึ้นมา
Good job, boy.
ดีมากไอ้ลูกชาย
You know the drill.
รู้นะว่าต้องทำยัง ไงรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวป๋ากลับมา
You wait till I'm back.
นึกว่าครั้งนี้ผมจะได้ออกโรงสักที
Thought I was ready this time.
ครั้งหน้าพนันได้
Next time, I bet.
เลย
You said the same thing last time.
โด ครั้งที่แล้วพ่อพูดเงี้ย
Why can't I come with you?
ทำไมผมถึงไปด้วยไม่ได้อะ แค่ เอาปืนให้ผมก็พอ
Just give me a gun. A gun, huh?
อืม ปืนงั้นเหรอ
I want to see you hit that tree from fifteen paces.
ฉันอยากเห็นแก ปาต้นไม้นั่นในระยะสิบห้าก้าว ก็นั่นล่ะฮะท่านผู้ชม เมื่อไหร่ก็ตามที่แกทำสำเร็จ
When you pull that off,
แกก็ค่อยเอาปืนไป
you're ready for a gun.
แล้วเจอกันจอห์นนี่
See you later, Johnny.
พอพูดจบพ่อก็เดินจากไป ทิ้งจอห์นนี่น้อยไว้ให้ฝึกฝนเพียงลำพัง จบกันไปแล้วนะครับ ปฐมบทแห่งจอห์นนี่น้อยในโลกตะวันตก แล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไป สวัสดีครับ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือใครอยากจะพูดอะไร คอมเมนต์อะไร ข้างล่างเลยฮะ ไว้เจอกัน